สวัสดีครับทุกคนนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับเด้อชาวโซเชียลนะครับ จากช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขง ชาแนลนะครับเนาะ มื้อนี้เฮาก็จะไปทำงานที่เก่าครับพี่น้องไป ไปทำงานกันครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับเด้อทางช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขง ชาแนลครับ กำลังเดินทางไปทำงานครับทุกคน มื้อนี้จะพาพี่น้องเฮาแวะหาดพะยูนนะครับเนาะ แวะ เก็บบรรยากาศสวยงาม ที่หาดพะยูนก่อนเนาะก่อนจะไปทำงานเนาะครับ สวัสดีพี่น้องทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับเด้อ เป็นยังไงเนาะพี่น้องฝนตกครับระยอง ตกทั้งคืนเลยครับทุกคน ลงมาอย่างกับฟ้ารั่วเนาะ ก็บ่รู้คือกันว่า ฤดูฝนหรือฤดูหนาวพี่น้อง <laughs> เนาะหลังจากออกพรรษาผ่านไปนะครับ ก็มีฝนลงมาอย่างต่อเนื่องเนาะทางระยองนะครับภาคตะวันออกของประเทศไทย ครับ หมอกหลายครับพี่น้องหมอกแห้งเพราะว่าฝนตกช่วง หัวค่ำมาหา หกทุ่มตีหนึ่งยังตกอยู่เลยครับ ฝน กระจกรถก็ เต็มไปด้วยหมอก <laughs> ขออภัยพี่น้องเด้อนะครับ ตอนเช้าก็ฟ้าเปิดนะครับฟ้าเปิดแล้วเนาะ ไปทำงานกันครับ ระยะทางบ้านอนุนหนองโกงกับโรงงานก็ ห่างกันอยู่ประมาณสิบโลครับพี่น้อง เนาะบ่ไกลบ่ไกลนะครับ สิบโลก็เดินทางประมาณสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับ ประมาณสิบห้านาทีโดยประมาณ ก็ฮอดโรงงานแล้ว แต่ว่าส่วนมากอนุนโขงก็สิแวะ พาพี่น้องเขาเก็บบรรยากาศสวยๆแถวหาด พะยูนมื้อนี้มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเขาไป แวะหาดพะยูนจากบึดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ชมบรรยากาศสวยงาม ตอนเช้าๆนะครับ ที่หาดพะยูน จากข้าวหนึ่งเนาะจากข้าวหนึ่ง หมุนเวียนเปลี่ยนไปพี่น้องกันทำงานอย่างซี่ครับทุกมื้อเนาะ ชีวิตเราต้องใช้ชีวิตต้องใช้เงินเนาะ เงินเป็นส่วนสำคัญของชีวิตเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ จำเป็น ต้องทำงานจังสิได้เงิน ความจริงก็สามารถที่หลีกเลี่ยงได้ครับทุกคน อยากทำงานต้องทำอยากมีเงินต้องทำงานนะครับผม อยากจิตใจเบิกบานไม่ต้องคิดมากนะครับ เพราะว่าจิตใจ เฮาก็เกี่ยวข้องกับการทำงานด้วยกันนะครับ การจิตใจบ่ดีการทำงานก็บ่ค่อยดีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นเรื่องปกติครับ จิตใจดีการทำงาน ก็ต้องดี อืมเพราะว่าจ้างพอใจเนาะ ถ้าเกิดจิตใจบ่ดี เนาะครับไปทำงานเนี่ยก็ตาก็สิขวางหาผู้นั้นผู้นี้มันบ่ได้เดะครับเพราะว่าเราไปทำงานให้เพิ่น เราไปรับจ้างรับบายเพิ่นเราก็ต้องทำใจให้สุภาพเรียบร้อยเนาะ จั่งซี้ อยู่บ้านเป็นจั่งใดก็ช่างถ้าไปถึงโรงงานแล้วก็ต้อง ทำตัวให้ปกตินะครับ อ่ะแวะเรา แวะหาดแป๊บหนึ่งครับพาพี่น้องเราไป เบิ่งบรรยากาศสวยงาม ทางหาดพะยูนก่อนเนาะก่อนสิไปทำงานครับทุกคน ก่อนสิไปทำงาน นะครับบรรยากาศกับ โอ้นิ่งครับทะเลนิ่งเนาะมื้อนี้เนาะทะเลนิ่งนะครับ บรรยากาศสวยงามมากๆเลยครับทุกคน พาพี่น้องเขา ลงไป เบิ่งบรรยากาศสวยๆนะครับแถวทะเลเนาะ ไปพี่น้อง ไปกันเลยครับ เวลานี่ก็ หกโมงพอดีพี่น้องหกโมงห้านาทีเนาะครับเนาะตอนนี้เนาะครับ ที่ หาด พะยูนเนาะครับเนาะ หุ่นพี่น้อง ขี่ตะเวนกำลังขึ้นฟ้า <laughs> นะครับ พาทุกๆคนมาเบิ่งความสวยงามของทะเลไทยตอน เช้าๆครับผม ตอนเช้าๆเนาะบรรยากาศแจ่มใส ไปลงทั้งพี่พี่น้อง บรรยากาศงามๆตอนเช้าๆนี่เวลามันบ่หลายเด้ครับทุกคนเวลามันก็แค่ห้านาทีสิบนาทีเนาะ ขี่ตะเวนขึ้นฟ้านะครับมือใหม่ก็มาถึง นะครับ ใจคะนึงนำเธอจ้อยเหลืองจนเป็นไข่พี่น้อง <laughs> เออ คิดหลายอย่าคิดหลายเด้อ หูปูพี่น้อง ปูน้อยแล่นปลับลงนี่นะครับปูน้อย นะครับ ดูครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับผม โอ้ น้ำทะเลยุบลงไปหลายครับทุกคน ยุบลงไปหลายเลย นะครับ บรรยากาศประมาณนี้เนาะครับทุกคนเนาะตอนเช้าๆครับ โอ้หุ่นชาวประมงนะครับเรือมันยุบลงไปหลายน้ำมันน้ำมันยุบลงไปหลายครับทุกคน นะครับ สวัสดีครับฝากพี่น้องเด้อครับผมคลิปนี้เนาะคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามอนุมน้ำโขงเด้อครับอนุมน้ำโขงก็สิมาถ่ายคลิป ให้พี่น้องเขาได้ชมกันต่อไปเนาะครับเนาะ นี่ครับผม บรรยากาศงามบ่ครับ เออตอนเช้าๆนะครับตอนเช้าๆครับผม สวัสดีครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามได้เด้อครับผมสวัสดีครับ